พอดีมาเล่นบ้านน้องเพิ่น น้องเพิ่นนี่เป็นเซียนอึ่งนะครับหาอึ่งขายก็ได้ ว่าได้ขายได้หลายบาทหลายพันแล้วซั่น เลยสิมื้อนี้เลยสิมา ขอวิเรียนวิชาจับอึ่งนำเพิ่นว่าซั่น
ก็ไปย่างละสิบตัวอยู่นี่ล่ะ
ใส่
มันกินเลย
เหลืออย่างละสิบตัว
เออเดี๋ยวไปเชื่อ
<laughs> ขายได้หลายหลายเบิดแองแซง
เรื่องเรื่องไหนไม่ตัวใหญ่จะบุอ้วนใช่หรอเจ้าก็เบิ่งนะ
เอานี่แหละที่ ต้องการกินได้หมดตัว
ใคร ใครดีดิเบิ่งดีๆ
อันตัวหลายๆนี่อึ่งยางเนาะ
เรื่อง เออ หลายอย่างนี่ใครครับ
อันอึ่งเผา มีแต่ไข่ บางหม้องเพิ่นก็บ่กินอึ่งยางเพิ่นกินแต่อึ่งเผา
เออ บอกผมกินเลยเหรอผมว่าเอาไปดีกว่า
เออ
ผมตากแห้ง
เดี๋ยวมื้อแลงมื้อแลงจัด เดี๋ยวค่ำ
เรื่องนี้ เรื่องนี้หลายเนี่ยมันมันอยู่เรื่อง
สำคัญคือแมงเม่าออกอะเฮ็ดได้บัดนี้
มันออกคือเก่าแล้วก็ย้ายเข้าไปก็มาอยู่ละ
มัน เอ้ามื้อนี้
มันอยู่เราไม่ขีดถนนมันเอื้องไปอยู่หม้องหกมันอยู่หม้องแปด
มื้อนี้สิ ออกอยู่บ่มื้อนี้สิไปอยู่แม่นบ่
เอาฮะ
เออไปเดี๋ยวสิให้พรานโตพานำทีมมื้อนี้ สิเบิ่งพรานโตไต่อึ่ง
มันใช่ถือทางโอ้ยดอกถือทางยังกินนะลูก
ไต่วิธีแบบใด <laughs> เอารอเบิ่งพี่น้อง พรานโตสิพาเลาะ บรรยากาศฝนลงมาอีกนี่ ได้การเลยพี่น้อง ตอนนี้ฝนบ่ทันลงนะครับ แต่แมงเม่านี่แมงเม่าขี้หมาแมงเม่ากำลังออก อ่ะรอรอพี่น้อง อันให้ถามแหน่เซียน หลักการไต่เอื้องนี่เราสิไปไต่ยามใดเวลาใด ฝนกำลังรินนี่ฮะ
โอ้ยพระอาทิตย์ตกดินเขาก็ออกแล้วล่ะ
พระอาทิตย์ตกดิน แต่ว่าเรานั่งถ่ายจักหน่อยแม่นบ่นี่
อืม
ถ่ายพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ไปเลย
อืมเรื่องพอออกความนี่ฝนลิ้น
โอ้ย
นี่ฝนลิ้นนี่เรื่องพอโดดออกจากป่าเลย
บ่
อืม
มันจังว่ะ
มันจะโดดออกจากป่าโดดลงมาถนนเท่านี้แมวไปงานขึ้นงานลง
บ่ มื้อนี้สิบ่เต็มคุนี่นี่พอติ
ไม่อึ้งแต่ว่าอึ้งแห้งมันจะได้นอนอะไรอึ้งอย่างนะ
โอ้ย
มันคือ
เสียไปหลาย
ว่าเพราะว่ามัน
ฮะ
เต็มทั้งที่นี่ละ
โอ้ยจากเซียนนั่นนะพี่น้อง
บ่ไปใส่เนี่ย
เราว่าย่างย่างอยู่หน้าบ้านนั่นเนาะ
อืมย่างขึ้นย่างลงไปเนี่ยเหรอ
ย่างขึ้นย่างลงอยู่หน้าบ้านเอาจนวินว่าซั่น
เออหน้ามันก็ได้ก็มีคือกันแต่ว่า ขาย่างไก่
ขายได้หลายพันแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้ามื้อแลงมื้อแลงรอเบิ่งพี่น้อง
แล้วหมูได้บาท
คุณนายพรานย่างนำหน้าเลยพี่น้อง เป็นจั่งใด คือตาดีแท้
มีตัวนึงอยู่แล้ว
ใส่ย่างออกมาได้สิบนาที ผลงาน
ตัวน้อยครับ
ฮะ
ตัวน้อยน้อยอยู่
ตัวน้อย ใส่ผลงาน
เรื่องก็ซื้อออกเดี๋ยวยางขึ้นมาลางสวนซื้อ
เนี่ย
เออยางขึ้นมาที่นี่ละ
ว้าวสิบนาทีเอ้าสารพัดเองเอ้า
ยางขึ้นมาแล้วเชื่อคิดมา ตัวน้อยบ่เอาเนาะ
อันนี้อันนี้ปลามันบ่เนี่ย
นี่ปลามันเออ
อันนี้ปลามัน
ถ้าเห็นตาเองมันจะออกเหลี่ยม
อึ่ง พูดตัวเอฟเลยครับ โอ้อา เป็นไงโอ้ลายไข่โอ้ยปานเอาบุญเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ไฟไหม ส่วนซ่านส่วนซ่านเด้อ ฮะ
บ้านบ่
หมาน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 บ่หมานก็ต้องหมานไว้ก่อนเด้อ พุ่นน่ะโอ้ยปาน งานธงสีเมืองพุ่นน่ะ ไฟว่ามันเถกแตกสวดสวดอยู่เอา โอ้พี่น้องตักเอาก็มี อะไรอยู่ไกลก็ใส่ไม้ตักเอาเลย ปานเอาบุญพี่น้องส่วนซ่านส่วนซ่านเนี่ย คักบ่ น้ำบวกขึ้นมามันลงน้ำครับ พุ่นน่ะ ใส่น้ำขางทางครับบัดนี้ออกจากป่ามันละ เป็นจั่งใด เอา
ได้เครื่องโลนี่ล่ะ
เครื่องโลแล้วทางเห็นบ่
ได้เครื่องเครื่องโลแล้วค่ะ
เออเครื่องโลครับ
น่าจะแม่นอยู่นี่
เจ้เอื้องหยัง
อึ่งเผาน้ำอึ่งยางน้ำ
เขาทั้งอย่าง
ผสมผสมผสมพันธุ์
เออ พูดนะ
อันนี้ปัก
คนวานเอาบุญเนาะ
นี่ยังหน่อยตัวคุณย่างหุ่น
เจ้
ในป่าแหม่ก็เห็นย่างขึ้นแข็งอยู่คนละคุณย่านเพิ่น
ครับ น่า แน่นอนขนาดเลย เอื้องหยังครับเนี่ยแน่น
ฮะ
มันเป็นเอื้องหยัง
นี่อย่าง
เอื้องอย่างก็ส่วนมากกันบ่
ครับ เรื่องโซ่ก็เห็นว่าหลายแต่เรื่องโซ่
อืม อ่ามันมันครับมันมัน
ครับ
ส่วนทางหนึ่งพี่น้องเห็นไหม ทางหนึ่งกำลังลุยในน้ำอยู่ พุ่นน่ะ ห้องอบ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 อยู่หาตรงนี้ ลงลุยเลยครับ อืมพุ่นน่ะ เอาครับนี่วิถีชีวิตบ้านๆครับหาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮาฝนตก ฝนลงใหม่ สิหาอึ่งประมาณนี้แหละครับน้ำโหงก็สิมีไม้ยาวๆแล้วไว้ถ้าตัก พู้นน่ะ บ่ธรรมดาพู้นน่ะ
เอาแล้วตบมาอย่างดีไม่ได้ตบหรอกครับ <laughs> ยิงบ่หลาย
เออ ส้มส้มพี่น้องส้ม ส้ม เออกูเลยเนาะ เฮาได้เฮาไปขายหรือเอาไปหยังครับบัดนี้
เอาไว้ไว้แต่กินน้ำนะครับ
เออ
ขายน้ำเนี่ยกินน้ำ
ขายนำแหน่กินนำแหน่พู้นน่ะ
อ่า
ในนี่สิบ่เป็นห้าหกโลแล้วตินี่
มาแต่ไสนี่มาแต่ทางใต้พุ่นบ่
พู้นน่ะ
มานี่นี่มาทางนี้ล่ะ
เออ สุดยอด
สามกิโลนี่ละ
สามสี่โลสารพัดอึ่ง แต่โตมันก็บ่ปานใดเนาะบ่ทันใหญ่คัก เอาพี่น้อง
ถ้าว่าบ่เลี้ยงอึ่งซ้ำนี่แหละครับ
แม่นบ่
ครับตัวซ้ำนี่แหละ
มันใหญ่บ่ทัน
นี่ได้ซ้ำนี่แหละ
<laughs> มันใหญ่ปีละเที่ย
ช่วงว่างหนึ่งหันเขาจะมาไต่ให้มีแต่ลูกมัน
เจ้
ช่วงก้อนฝนฝนตกสุดแรงครับ
อืมครับผมเอาขอบคุณครับมันมานมันมาน ครับ เอา
ช่วงนี้ใครอยู่มันฝนตกแห้งตัวนี้
อืม เอาพี่น้องฟังไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับผมวิถีชีวิตบ้านๆหาอยู่หากินครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ตัวน้อยกันก็ติดกัน ต้นนั้นเดียวสิบัด